มาเปรียบเทียบจอยครับ จอยที่เล่นกับระบบ iOS ได้นะครับ iPhone iPad นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับ นี่มีตัวนี้ตัวที่เป็นแบบอนาล็อกข้างเดียวครับ กับตัวที่เป็น PS4 จอยหน้าตาคล้ายๆ กับจอยมาตรฐานทั่วไปนะครับดูตัวจอยของ PS4 ก่อน การเล่นของมันนะครับ ลองเข้าแป๊บนึง ไหนว่านี่ครับ อันนี้ใช้การใช้จอย PS4 เล่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็จะตะกุกตะกักนิดหน่อยนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ไปดูในคลิปเก่าครับ นี่จะแสดงเห็นว่ามันจะกดไปบ้างไม่ไปบ้างครับ การเริ่มก็ไม่ค่อย smooth พวกการยิงการอะไรก็จะดูแปลกๆ แต่มันได้เปรียบที่มันเป็นลักษณะของจอยที่เป็นแบบเราคุ้นเคยครับ จอยทรงมาตรฐาน นี่ก็จะประมาณนี้ ยิงกระติกกระตัก ตึบยิงเข้าไป ก็ประมาณนี้ครับสำหรับจอย PS4 นี่มาดูจอยตัวนะครับ จอยเรียกว่าจอยมือเดียวครับ จอยที่มีข้างเดียวแบบนี้ เสียบจึกเข้าไปครับ แล้วก็กดไปเลยครับ ใช้ได้แค่อนาล็อกนะครับนี่อันนี้การบังคับจะ smooth กว่าครับ การตั้งค่าก็ไปดูในคลิปเก่าเหมือนเดิม จะบังคับได้แค่อนาล็อกนะครับ ปุ่มอื่นจะต้องใช้นิ้วแตะที่หน้าจอ อันนี้จะเหมาะกับพวกจอยที่เป็นแบบเหมาะกับพวก iPhone มากกว่า iPad มันใหญ่เกินไป จะบังคับยาก แต่ถ้า iPhone ก็จะพอดีมือเล่นได้ นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับจอย ก็ไปเลือกกันดูครับว่าจะใช้แบบไหนครับสองแบบ